ยิ่งหวังมากตั้งใจมากก็จะผิดหวังมาก ผมจึงตัดสินใจ มูฟออน ฝากไปบอกพี่อัดนะครับปล่อยวางครับมันผ่านไปแล้ว พี่ถือว่าพี่ทำได้เต็มที่แล้วนะฮะในช่วงตั้งแต่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบัน นะครับก็เต็มที่นะครับเต็มความสามารถเท่าที่ทำได้ แต่เมื่อลมมันผ่านมา แล้วลมมันก็ผ่านไปดวงอาทิตย์ สาดแสง แรงมา ในช่วงที่เราโดนดวงอาทิตย์ใหม่ๆเราจะไม่รู้สึกร้อนเราจะรู้สึกเย็นสบายนะครับแต่เมื่อเราอยู่โดนแผดเผาทุกวันทุกวันทุกวันมันก็จะไหม้เผาเราไปเรื่อยๆเผาเราไปเรื่อยๆนะครับ เผาความรู้สึกเราไปนะฮะ ยิ่งหวังมากนะครับตั้งใจมากก็จะผิดหวังมากนะครับ ผมจึงตัดสินใจ มูฟออน ปล่อยวาง ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับพี่น้องประชาชนทุกไทยทุกคนนะครับ ฝากไปบอกพี่อัดนะครับ ปล่อยวางครับ มันผ่านไปแล้วเอาไว้รอให้ลมมันพัดมาอีกรอบหนึ่ง แล้วเราค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ปล่อยให้ท่านชนบทไปจัดการนะครับ ส่วนผมเองก็ หลุดออกจากตรงนั้นมาก็ถือว่าโอเคละ ตอนนี้เริ่มสบายใจละ เริ่มสบายใจ ฝากคุณตาต้าไปเตือนสติคุณอัดนะครับอย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะครับ สิ่งไหนไม่ใช่ของเราก็คือไม่ใช่ของเรานะครับ มันมีกลไกอะไรหลายอย่างที่เราบังคับไม่ได้นะครับ ผมถือว่าผมได้ทำหน้าที่ ผู้แทนราษฎร ในช่วงที่ เข้ามาดูแลคดีนี้ตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ ผิดบ้างถูกบ้าง นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชน นะครับให้อภัยด้วยแล้วกัน ผมไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะฮะเรื่องบางเรื่องก็ต้องยืมมือคนอื่นช่วยเหลือกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ส่วนราชการทุกฝ่ายนะฮะ ที่ให้ข้อมูลมานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทกรมเจ้าท่า ร้านกระแชงมอนนะครับ วัดเขมาภิรตารามวัดเทวราชกุญชรนะครับท่าเรือเอกชนบวรมงคลนะครับ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ ที่คอยอดหลับอดอดตาหลับขับตานอนนะครับบันทึกกล้องวงจรปิดย้อนหลังทั้งหมดนะครับ อย่างน้อย ก็ทำให้มีการเกิดการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนหกสิบหกล้านคน เข้ามาสนใจคดีเหล่านี้ทำให้ข้าราชการประจำทำงาน ไปด้วยความค่อนข้างที่จะต้องรัดกุมมากขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรที่ เสียไปทั้งหมด แล้วก็ไม่มีอะไรที่ได้มาทั้งหมดนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ฝากถึงน้องบังแจ็คด้วยนะกันนะครับ อย่าเครียดนะครับปล่อยวางบังแจ็คไปเที่ยวได้แล้วนะครับ ปล่อยวาง กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ ความยุติธรรม ในโลกมนุษย์มันอาจจะไม่ยุติธรรม แต่กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ ผมเชื่อว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ พี่ไม่สามารถเอาใจใครได้ตลอดเวลานะครับ มันเหนื่อยนะฮะมันเหนื่อย ต้องรักษาความรู้สึกคนแต่ละฝ่าย มันเหนื่อยนะครับ เป็นคนกลางมันเหนื่อยนะครับ ไม่อยากเสียเพื่อน ไม่อยากเสียพี่ไม่อยากเสียน้องนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดขึ้นเราต้องออกจากปัญหานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่จีรังนะฮะฝากบอกพี่อาจด้วยแล้วกันนะครับ